สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลืมแน่สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีคนนอนดึกนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามแล้วนะครับ ขอบคุณค่ะพี่โจ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามครับ สวัสดีค่ะ สวยน่ารักเซ็กซี่จังเลยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า ไปรักได้ไหม สวัสดีจ้า อากาศร้อนบ่อยู่นี่เปิดแอร์ก็ยังร้อน เมายังครับบ่ได้กินเด้อค่ะ พี่แกกินคนเดียวเด้อน้องบ่ได้กิน แป๊บหนึ่ง แบตก็หมดทุกเครื่องเลยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีจ้า เวลาคุณค่าเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ทักทายคนนอนดึกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ